สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่นะ หลายคนนะครับถามเข้ามาว่า <coughs> เวลาที่เราจะแยกคลอดปลาแม่ปลานะครับ แยกคลอดยังไง วันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าที่ฟาร์มเราเนี่ยใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการในการแยกคลอดยังไงนะครับ โอเค ไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นรังโฟมที่ใช้ในการแยกคลอดแม่ปลาหางนกยูงนะครับ ที่ต้องปิดฝาไว้เพราะว่ารังมันตื้นนะ เดี๋ยวปลามันจะโดดออก วิธีการก็คือจะใช้เป็นตะกร้าแบบนี้นะครับสำหรับลูกปลาที่เอาไว้ใช้หลบนะคะ เวลาที่แม่ปลาเขาคลอด การที่เราแยกคลอดเนี่ย เราจะได้อัตราเปอร์เซ็นต์ของลูกปลาที่รอดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ก็เตรียมคลอดละสองตัวท้องป่องๆครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลองไปใช้กันดูได้นะคะ หรือว่ามือใหม่ที่อยากจะลองเพาะปลาหางนกยูงแล้วได้จำนวนเยอะๆนะครับ ก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้ เพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เราจะมาตอบคำถามทุกๆคำถามแล้วก็ทุกๆข้อสงสัยที่เพื่อนๆได้ถามกันเข้ามา ไว้มาอัปเดตให้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ